ตอนนี้ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะอยู่บนสันเขื่อน ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เขื่อนเขาแหลมนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์ ฮะอำเภอทองผาภูมิครับจังหวัดกาญจนบุรี ก็เขื่อนก็สวยงามดีครับฮะท้องน้ำ ยอด ดู นะ ที่เห็นลิบๆนะครับ โอ้โหจริงๆถ้ามีแพล่องได้นะจะสุดยอดมากเลย น้ำสีฟ้าครามครับหรือสีเขียวมรกตสวยงามดี เห็นนะ ว้า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานแขวงหลวงปู่สาย อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำฮะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นแม่น้ำอะไรนะแม่น้ำแควหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะฮะอยู่ตรงตัวเมืองทองผาภูมิเลย ดูครับ สุดยอด สุดโอโซนสุดชื่น มีอยู่คนเดียวครับตรงนี้ ชิลสบายสุดยอด ฮะก็จะเป็นน้ำ โอ้นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ริมลำธารที่ บ้านไร่วิมานดินที่อำเภอทองผาภูมิครับจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะโอ้โห กำลัง บรรยากาศสุดยอดมากเลย นั่งฟังเสียงธารน้ำไหลนะ ฟีลลิ่งมันได้จริงๆครับน่าดูเห็นไหม โอ้ นั่งอยู่บนเก้าอี้ ข้างหลังก็ตากล้องนะฮะเนี่ยข้างหลังคือตากล้องแอดมินอีกคนหนึ่ง โอ้ธารน้ำใสสวยเลย น้ำลึกเปล่าเนี่ย <laughs> ดูดูดู อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย เอ้ยก็ไม่ วู้ สดชื่นวู้
เอาขาขึ้นมาดิขา ขึ้นมาดิ อะไรวะ เออ เอา
เทคสอง ไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวมาเทคสองครับ
เอาตูดลงไปตรงกลางดิพายเป็นมะเนี่ยเอาตูดลงไปตรงกลางอะ นั่งงั้นจะได้ยังไง เออแบบนั้นแหละ เออ
โอ้เย็นสบายมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้บรรยากาศดี ล่องลอยไปเรื่อยครับล่องลอยไปเรื่อย จะไหลไปไหนวะเนี่ย โอ้ ฟ้าหลังฝน สวยมากเลยเนี่ยหลังฝนตกนะเนี่ยโอ้โหบรรยากาศช่วงฤดูฝนครับยังไงครับถ้ามีภูเขาแล้วยังไงก็ต้องเจอหมอกครับ ไอหมอกสวยดีครับ ป่านี่เขียวชอุ่ม ดูแล้วสบายตาและสดชื่นดี ยอด อร่อยอ่ะ ที่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องทำอาหารอร่อย